พื้นที่ในอบต.สิงหนาท อำเภอลาดบัวหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วิถีชีวิตส่วนใหญ่ของคนที่นี่ประกอบอาชีพเกษตรเป็นหลัก ในอดีตมักประสบปัญหาขาดแคลนน้ำในช่วงหน้าแล้ง และการนำน้ำที่มีอยู่มาใช้ประโยชน์ยังไม่เต็มศักยภาพ ทำให้เกษตรกรต้องแก้ปัญหาด้วยการใช้เครื่องสูบน้ำ สูบน้ำจากคลองหลักเข้าคลองส่งน้ำ แล้วสูบน้ำจากคลองส่งน้ำเข้าที่นาที่สวน ซึ่งต้องสูบน้ำถึง 3 ทอด ทำให้ชาวบ้านต้องแบกรับต้นทุนในการทำการเกษตรที่เพิ่มมากขึ้น จากค่าน้ำมันดีเซลสำหรับสูบน้ำ
ปัญหาหลัก คือ น้ำเรื่องน้ำนะครับ ในช่วงฤดูแล้งนะครับในช่วงฤดูแล้งเนี่ย พื้นที่ตรงนี้เนี่ยจะแห้งหมดเลยคลองจะไม่มีน้ำน้ำจะแห้งหมด จะมีแต่ของหลัก นะครับคลองซอยคลอง ลองเนี่ยน้ำแห้งหมด พี่น้องเกษตรกรก็มีความเดือดร้อนมาก
จากปัญหาดังกล่าวทำให้ทางอบต.สิงหนาทจึงมีแนวคิดนำพลังงานทดแทนเข้ามาใช้ในการบริหารจัดการน้ำเพื่อแก้ปัญหาระยะยาวให้กับชาวบ้าน โดยการติดตั้งระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์จำนวน 5 สถานี กระจายครอบคลุมพื้นที่ 5 หมู่บ้านในตำบลสิงหนาทเพื่อผันน้ำจากคลองหลักหรือคลองพญาบันลือเข้าพื้นที่การเกษตรของชาวบ้าน ซึ่งช่วยให้ในปัจจุบัน ชาวบ้านมีน้ำใช้ตลอดทั้งปี และสามารถทำนาได้ปีละ 2 ครั้ง ที่สำคัญช่วยลดค่าใช้จ่ายในการซื้อน้ำมันดีเซลได้ปีละ 1.7 ล้านบาท
พอลดต้นทุนได้ มันก็จะเหลือเงินตรงเนี้ยเงินตรงที่เราเป็นส่วนต่างที่เราจะเอาไปลงทุนสูบอีกทอดหนึ่งเนี่ยก็จะเหลือ คือไปใช้จ่ายอย่างอื่นได้
หลังจากที่เรา ติดตั้งระบบสูบทั้ง 5 จุดเนี่ยก็มีน้ำในคลองเนี่ย 7,645 ไร่นะครับยันคลองตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวนาก็จะเสียค่าสูบน้ำเฉพาะเอาน้ำเข้านาแปลงนาของตนเท่านั้นครับ
นอกจากนี้ระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ยังเข้ามาช่วยในการบริหารจัดการน้ำทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยสร้างรายได้เพิ่มให้กับชาวบ้านได้ครัวเรือนละ 2-3 หมื่นบาทต่อเดือน
มีการตั้งหอกระจายน้ำหรือหอ สถานีสูบน้ำเข้าคลองซอย ก็สามารถทำให้เรามีน้ำต่อเนื่องทั้งปี ก็ปลูกผัก เดี๋ยวนี้ก็ขยายพื้นที่แล้วสามารถรวมกลุ่ม ปลูกผักพื้นบ้านปลอดภัยจากสารพิษส่งขายต่างประเทศได้ ซึ่งก็ส่งผลให้ เกษตรกรมีรายได้ต่อเดือน ต่อครัวเรือนก็ประมาณ 20,000 ถึง 30,000 บาท ก็ถือว่าเป็นรายได้ที่สูงพอสมควรที่นอกเหนือจากการทำนา
พลังงานทดแทนถือเป็นทางเลือกและโอกาสในการแก้ปัญหาพื้นฐานของชุมชนในอบต.สิงหนาทซึ่งได้รับงบประมาณเงินสนับสนุนจากกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน ทำให้ชุมชนมีความยั่งยืนทั้งด้านอาชีพและรายได้ ช่วยให้คนในชุมชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ตลอดจนขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากให้มีความเข้มแข็งได้อีกด้วย